สวัสดีครับทุกๆท่านครับ พรรธน์พลไลฟ์สไตล์ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว ที่ไหนเนี่ย ช่างไก่หรือเปล่า ว่ารถจอดเป็นตับเลย เขามาทำอะไรเนี่ย ครับมา มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วหนึ่งคันนี่ คันนี้ มาเมื่อวานเนี่ย คันนี้ เข็นมา ไม่ใช่เข็นมาเนาะ ขับมาตั้งแต่บ้าน <laughs> กี่กิโลช่างไก่ขับมาเนี่ย นี่รถคนแถวๆนี้แหละ ห้ากิโลได้ไหม
หกกิโลผมก็ขับเดินมา
ห้าหกกิโลครับขับเดินมานะครับ ไม่ใส่สาลี่มาถ้าใส่สาลี่เทรลเลอร์มานะครับแล้วก็ขากลับเวลาเป็นรถไถแบบนี้แล้วก็ค่อยเอากลับก็ได้นะ คันนี้ของ ลุงขีนะครับที่ผมไปถ่ายตอนไปรีวิวตอนนั้นนะครับที่ขับไปส่ง วันนี้เอามาให้ช่างไก่ เปลี่ยนตัวนี้ เปลี่ยนเกียร์ เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนสเตอร์ จากสเตอร์ใหญ่เป็นสเตอร์เล็กนะฮะ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปส่งลูกค้าคืนนะ มาดูกันต่อ อันนี้เป็นโครงกระทิงแดงนะครับมาใหม่โครงกระทิงแดงเครื่อง อาร์ ที เก้าสิบ ครับ อาร์ ที เก้าสิบ นะครับคูโบต้า นี่คันนี้โอ้โหเนี่ยเป็นเป็นรูปรถละ ยังไม่ปลุกขึ้นสักทีเลยช่างไก่นะ พวงมาลัย
ไกลแล้วผมกำลังทำใส่ข้างหลัง
อ๋อกำลังทำทำทำ
ใส่เรื่องข้างหลัง
ทำทำไร่มา อ๋อจะทำตัวนี้
ทำข้างหลังข้างไหลเซ็ตมาแล้วแต่ติด
อ๋อ
ติดตัวแขนยกครับผมรู้
แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะอันนี้ของ
บ่เมียงกันสูงต่ำบ่เมียงกัน
อันนี้ของยี่ห้อเลยมือเลงใช่ป่ะ
มันเอง
อันนี้อ่ะ
กระทิงแดง
อ๋อดูไม่เหมือนกันตัวตัวหลังจะไม่เหมือนกันนะ นี่หนึ่งสองสาม
ทางไกลอยากก็ได้โค้กเอ็มร้อยหาได้แดง
โอ้ย <laughs> มีแต่โคกระทิงแดงอันนี้เอามาเมื่อวานนี่ครับนี่ไปเอามาจากวชิระบารมีเมื่อวานเนี่ยกำลังเอาไม้ช่างไก่เมื่อกี้เนี่ย นี่จากส่วนเจ้าพวกนี้ครับนี่เห็นไหม อันนี้ ไอ้คันนี้ของ เชียงใหม่
ยังไง
เชียงใหม่เนาะ
ของอาจารย์
ของอาจารย์เชียงใหม่อันนี้ของพี่เสก พี่เสก
สิกโลโซ
เสก สุโขทัย ติดล้อหมดแล้วนี่นี่นะติดล้อแล้ว
น้องหน่อย
ใส่ล้อเรียบร้อยแล้ว
น้องหน่อย น้องหน่อย
อันนี้น้องหน่อยน้องหน่อยเชียงใหม่
อืม
น้องหน่อยเชียงใหม่
นี่ไอ้นั่นนี่
อ่าอันนี้ท่านสท
อืม
สททุ่งยั้งไม่ใช่ทุ่งยั้งเลย อ่า พระเสด็จตำบลพระเสด็จ อันนี้ของท่านรองหรือเปล่า
อืม
อ่านี่ท่านรองนายกนะ
ลองนายก
ขอสทกับท่านรองนี่จอดคู่กันเลยนะ ท่านรองกับสทนี่จอดคู่กันแล้ว ไอ้
ราชการทั้งคู่
ไอ้คันนี้เมื่อวานนี้ผมไปเอาไปใส่ใหม่นะครับให้ให้ช่างน้อยที่ร้านนอนออะไรยนต์ นอนออะไรซิ่งที่วชิระบารมีใส่มานะครับอีกเส้นหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนใส่แทนล้อเหล็กแล้วนะครับ ช่างอุตรดิตถ์ใส่มาปรากฏว่ามันรั่ว ไม่ได้ใส่ กาว ไม่ได้ใส่กาว เลยรั่วครับผมเมื่อวานนี้ผมเอาไปให้ช่างน้อยทำช่างน้อย ใส่ลมใส่ทากาวแป๊บเดียวดีดปกเลยทีเดียวเลย
เขาเขาเขาบอกเขารู้เปล่าเขาบอกว่า จะต้องเอายางในใส่เขาบอก
อ่าเขาบอกแล้ว
ไม่เห็นต้องใส่เลยนะ
อืมแต่ช่างน้อยบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากให้ดีอนาคตถ้ามันรั่วก็เอายางในใส่เลยเส้นละสามร้อยยางใน
เออ เออ
แล้วก็ต้องใส่ผ้าพันคอด้วยนะ ผ้าพันคอด้วย
ถ้าไปคอเขาทักเอาไปได้กันล่ะ
ได้ผ้าพันคอถักเอาก็ได้ นี่ ไม่รู้รถใครเป็นรถใครนะครับจอดซาบลาบซาบลาบอยู่นี่เลยนะครับ ท่านผู้ชม
เดี๋ยวจะทำนี่เซ็ตเบื้อก็จะทำหูนี่ไปหาอาเปาะนางแล้วนี่เดี๋ยวกะของไม้หูอะ
ตอนนี้ยังกะไม่ถูกใช่ไหม
บทถูกเบื้อกระทบมาไล่กันอยู่
งานตึมนะครับตอนนี้ ยังรับอยู่ไหมเนี่ยช่างไก่
มามาอีก
มาอีกเนาะมีโครงมีโครงการว่าจะทำหลังคาคุมนี่เลยใช่ไหม
อืม
<laughs> ทำหลังคาคุมนี่นะ เนี่ย
มาอีกเขาโทรมาแล้ว
ที่ไหน
มาจากพิโลก
จากพิโลกอีก
อืมพิโลกโทรมา เดี๋ยวก็โผล่มั้ง
เดี๋ยวก็ผมวันนี้แหละ เนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวผม
วันที่วันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ยี่สิบห้าวันคริสต์มาส
ยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปดอีกสามวันเดี๋ยวโผล่
อีกสามวันก่อนปีใหม่นะ อืม นี่ฮะท่านผู้ชมครับผมบอกแล้วนะครับว่าการที่เราจะทำ รถไถเดินตามจากรถไถเดินตามเป็นนั่งขับนะครับบางคนก็บอกว่าอาจจะบอกว่า มัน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 คุ้มไหมเนาะ ก็ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเดิมๆทีมันก็เป็นแบบโครงรถไถนาเดินตามธรรมดานั่นแหละนะครับท่านผู้ชมเนาะเนี่ยเป็นจะเป็นโครงรถไถนาเดินตามเหมือนกับเจ้าคันโน้นแหละเห็นไหม เหมือนกับเจ้าคันโน้นแต่ทีนี้ อย่างช่างไก่มาเอามาทำเนี่ยผมจะ อธิบายให้ให้ฟังนะครับว่าการการที่มันจะเสียมันจะเสียอะไรบ้าง ก็คือเดิมๆหมดนะครับโครง มาจากบ้านท่านมันไม่เสียนะครับเครื่องถ้าถ้ามันดีมาจากบ้านท่านมันก็ไม่เสียนะครับ ที่ช่างไก่มาทำเพิ่มเติมก็คือใส่เหล็กใหม่นะครับเหล็กเหล็กที่ซื้อมานี่เหล็กพวกนี้ใหม่หมดเลยนะครับนี่นี่ท่านผู้ชมเนี่ยเหล็กใหม่หมดเลยนะฮะ อืมเหล็กเหล็กพวกนี้ใหม่หมดเลยนะครับ จะมีจะมีเก่าก็เป็นอ่าพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยเนี่ยที่เก่าที่เป็นของมือสองนะครับมีพวงมาลัยเพราะว่าทำเองไม่ได้นะถ้าไปซื้อใหม่ก็ชุดละเป็นหมื่นนะครับ ก็เลยต้องหาของเก่าเนี่ย เป็นของเก่าก็มีพวงมาลัยนะครับอ่าแล้วก็กระปุกเนี่ยกระปุกเนี่ยพวกเนี้ยตัวเนี้ยนี่ก็เป็นพวกของเก่านะฮะแต่มันยังใช้แต่มันยังใช้งานได้อยู่นะครับ เนี่ยผมจะมาพามาดู อย่างพวกนี้เหล็กใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยเหล็กใหม่นะ สปริงนี่จะเป็นสปริงเก่านะครับแต่เหล็กนั้นเหล็กใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ ผมบอกแล้วว่าบางที ดัดแปลงจากโครงไถนาเดินตามนะครับมาเป็นรถไถนั่งขับ เพียงแค่เสริมพวก เหล็กพวกนี้นะครับ แล้วก็เสริมล้อให้เป็นเป็นนั่งขับเหมือนกับรถไถเล็กทั่วไปนะครับถามว่าการดูแลรักษาง่ายไหมง่ายกว่า รถไถทั่วไปนะครับรถไถเดินตามรถไถนาทั่วไปหนึ่งก็คือเรื่องกรองอากาศถ้าใครที่ที่เคยมีรถไถนะก่อนจะออกจากงานทุกวันนะครับท่านจะต้องเช็คกรองอากาศเช็คน้ำมันเครื่องนะครับเช็คออกอากาศเช็คน้ำมันเครื่องแล้วต้องมีชั่วโมงด้วยนะครับแต่ว่ารถไถนั่งขับแบบนี้นะครับไม่ต้องไปเช็คอะไรอะไรเลยครับเพียงแค่เดินดูรอบรถเออน็อตตัวไหนที่มันหลวมนะครับน็อตตัวไหนที่มันหลวมหรืออะไรที่มันหลวม เราก็เช็คไปแค่นั้นเองนะครับแต่เรื่องของ กรองอากาศนะฮะเรื่องกรองอากาศหรือว่าเรื่องของจระวงจระบีนะไม่ต้องไม่ต้องเช็คก็ได้นะครับเพราะว่าจระบีนี่นานนะครับ ใส่แล้วอยู่ได้นานนะฮะ ผมต้องบอกไงว่ามันสุดคุ้มนะครับทำไปแล้ว ถ้าคนไม่เป็นรถเนี่ย ไม่เป็นไรเลยฮะสี่ห้าเดือนนะไม่เป็นไรเป็นปีก็ได้นะครับ อยู่แบบ นานๆทีจะเช็คก็ยังได้เลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เสียอะไรเลยนะฮะ ท่านเอาโครงกับเครื่องมา กลับไปก็เป็นแค่รถไถแบบนี้นะครับท่านไก่เพียงแค่เพิ่มเติมพวกเหล็กแค่นี้เฉยๆนะ อย่างอย่างบูทพวกนี้เพราะว่ามันสึกนานสึกไหมพวกบูทพวกนี้เนี่ย บูทพวกนี้นานนะครับใช้ได้โอ้เป็นสิบปีนู่นแหละนะครับ เป็นสิบปีนะครับกว่ากว่าจะเสียกว่าจะสึกนะ เห็นไหมฮะผมว่ามันคุ้มนะบางคนบอกว่า มันไม่เหมือนกับรถไถไปซื้อรถไถดีกว่าโอเคครับนั่นมันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับอย่างรถคันคันคันนี้ เบ็ดเสร็จนะครับหกหมื่นนะครับเนี่ยเบ็ดเสร็จเลยหกหมื่น หกหมื่นนะเนี่ยอย่างพวกนี้นะครับถ้าเสร็จแล้วนะครับหกหมื่นถ้า เราเอาเงิน ไปซื้อใหม่เนี่ยนะครับผมเชื่อเลยว่าอย่างขั้นต่ำรุ่นเล็กๆนะครับหรือว่าเป็นมือสองของญี่ปุ่นอ่ะ ไหนทั้งไก่คันไหนที่ที่ว่าเจ้าของมีโครงญี่ปุ่นอยู่แล้วคันนี้ปะ
นะ
ที่ที่ว่ามาจากชาติการนี่นี่นี่คันนี้ฮะท่านผู้ชม
เออนี่แหละ ทางไม่มีอะไรซ่อมไม่ได้
นี่ เจ้าของรถคันนี้นะครับมาจาก ชาติการพิษณุโลกนะครับเนี่ย เอามาเขาบอกว่าที่บ้านเขามีรถ มือสองของญี่ปุ่น
รถยี่ห้ออาอิโนโมโตะ
อืม ของญี่ปุ่นนะครับซื้อมาจากญี่ปุ่นปรากฏว่าซื้อมาแล้วใช้งานได้ไม่กี่ปีเสียอะไรหาไม่ได้เลยครับตอนนี้ก็เลยจอดเป็นเศษเหล็กอยู่ <laughs> เลยจอดเป็นเศษเหล็กอยู่นะฮะ
อาอิโนโมโตะ
ซื้อมาไม่กี่ปีนะครับบางคนบอกว่า
รถสองสูบ
บางคนบอกว่าซื้อมาไปซื้อของญี่ปุ่นดีกว่าไหมราคานี่ราคาอาจจะเท่าๆกันนะครับเจ็ดแปดหมื่นแต่ก็ซื้อได้นะครับแต่ว่าเสียแล้วไม่เสียแล้วไม่มีอะไรซ่อมนะครับแต่พวกนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ได้มันไม่ได้มีอะไรเสียเลยนะครับนอกจากว่าพวกเฟืองหรือว่าเครื่องยนต์แค่นั้นเองนอกนั้นไม่มีอะไรเสียนะฮะรถไถนะครับไม่มีอะไรเสียนะครับ
ก็ตามใจใครอยากมาซื้อก็ซื้อครับ เดี๋ยวช่างไก่ก็จะทำตรงเนี้ย
นี่ นี่ก็คือเป็นทางเลือกของเกษตรกรผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับท่านผู้ชม ถ้าคนที่มีรายได้น้อยไม่มีเงินแสนจะไปซื้อรถรถไถที่แบบ ราคาแพงๆก็ นำรถไถเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับเอามาดัดแปลงนะครับคำว่ารถดัดแปลงรถไถนั่งขับดัดแปลงที่ผมจะเขียนบ่อยๆนะครับว่าเป็นรถไถดัดแปลงจากรถไถนาเดินตามมาเป็นรถไถนั่งขับนะครับก็คือดัดแปลง นะฮะ ความจริงนี่นะท่านผู้ชมการทำรถไถดัดแปลงเนี่ยมันก็อาจจะเกินตัวโครงรถไถสักนิดหนึ่งเพราะว่าวิศวกรเขาอาจจะ เขาอาจจะ คำนวณมาแล้วว่ารถไถเดินตาม ใช้งานได้ประเภทนั้นนะฮะแล้ว ช่างก็เอามาดัดแปลงเป็นเป็นเป็นนั่งขับนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่กำลังของเครื่องยนต์ด้วยนะครับว่าเครื่องยนต์มันจะแรงหรือเปล่าถ้า โครงตัวนั้น ยังรับไหวถ้าเป็นรถไถนั่งขับแบบนี้นะครับมันอยู่ที่เครื่องตัวนี้ด้วยนะฮะอย่างอย่างขั้นต่ำเลยนะครับแนะนำ สำหรับคนที่คิดจะนำมาทำรถไถเดินตามนะครับอ่าขออภัยนำมาทำรถไถนั่งขับอย่างน้อยต้องเก้า เก้า เก้า เก้าแรงครึ่งนะครับ เก้าแรงครึ่งนี่ก็ถือว่าทำงานได้แล้วนะครับแต่ถ้าอยากจะให้ ดีสุดๆแล้วก็ก็นู่นแหละ ร้อยยี่สิบนะครับเนี่ยอย่างร้อยยี่สิบกันนะ ดีแต่มันจะหนักนะครับหนักหนักคนสตาร์ทด้วย ทำทุนเยอะๆเล่นไปเลยฮะหนึ่งห้าห้า แซด ที หนึ่งห้าห้าหรือว่าจะรอ แซด ที หนึ่งแปดศูนย์ตอนนี้ราคายังไม่ออกนะ สวยสวยนะอันนั้นของเขาสวยมากต้องยอมรับนะ นี่แหละท่านผู้ชมครับ เป็นทางเลือกของเกษตรกรนะฮะ คิดดูก็แล้วกันว่าฝีมือช่างไก่ work ขนาดไหนดีขนาดไหนครับมีลูกค้ามาจองมามาจองคิวรอเป็นตับเลยนะนี่นี่เหล็กนะครับนี่นี่ผมจะพาไปดูเหล็กที่ช่างไก่ นำมาทำนะฮะนี่ นี่เหล็กใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ไม่ใช่เหล็กเก่านะครับเนี่ยเป็นกองเลยนะฮะ ซื้อมาเป็นกองเลยเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับไม่ได้ใช้เหล็กเหล็กเก่านะฮะ ซื้อเหล็กใหม่มา เหล็กแผ่นอย่างนี้เห็นไหมฮะ ซื้อมาเป็นแผ่นเลยนะฮะ
ไก่รวย
จะมีเก่าก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละเนี่ยอย่างดุมล้อเนี่ยนี่ดุมล้อดุมล้อมันถึงจะเก่าแต่มันเป็นดุมล้อของรถรถเก๋งนะฮะมันจะดีนะครับเนี่ย นี่ดุมล้อของรถเก๋งแบบนี้ มันจะดีดีกว่าที่เราจะไปใช้แบบ ดุมที่ใส่รถสาลี่นะช่างไก่
อืม
เนี่ย
แต่นี่มันเป็นลูกปืนพวงไม่ใช่ลูกปืนนอน
นะ เป็นลูกปืนพวงนี่นี่วันนี้เอามาส่งอีกเนาะช่างไก่
เออมาส่งเมื่อเช้า
นี่มาส่งเมื่อเช้านี่เนี่ยแบบเนี้ยนะครับท่านผู้ชมของเก่าของเก่าในรถนะครับของเก่าที่อยู่ในรถแบบนี้จะมีแค่พวกนี้นะครับนี่นี่อันนี้ต้องใช้หาซื้อของเก่ามือสองนะครับ ซื้อของใหม่ก็ได้นะครับถ้าใคร ค่าแรงถึงถ้าใครเงินถึงนี่ก็ถ้าไปซื้อใหม่ก็นู่นแหละตัวสี่ห้าพันเนาะ
เนี่ยครับช่างไก่ซื้อมาชุดหนึ่งเนี่ยได้อย่างเงี้ยได้หมดเลย
นี่ทั้งชุดเนี่ยได้หมดเลยฮะ
เออ
นี่ชุดเอ่อ
สามพันห้า
ล้อหน้าชุดล้อหน้า
อืม
ชุดดุมเนี่ยติดอันนี้ยังไม่ได้ขันน็อตออกเลย
สามพันห้าได้หมดเลยเนี่ยได้นี่ด้วยเนี่ย
ได้นี่ด้วย
ไม่ต้องไปซื้อ
ลูกชัก นี่ผมขอได้ไหมนะ
<laughs>
โอเคครับท่านผู้ชมเข้าใจตามเข้าใจตรงกันนะครับการทำรถไถนั่งขับ มันก็ไม่ใช่เป็นรถไถใหม่นะครับราคามันถึงอยู่ที่ห้าหกหมื่นถ้า ถ้าช่างซื้อของใหม่หมดเลยนะครับแสนขึ้นนะครับแสนขึ้นบอกเลยว่าแสนขึ้นอย่างที่ผมบอกลองไปคำนวณดูกันแล้วกันก็ถือว่าเป็นการ ลดรายจ่ายให้กับเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามพรรธน์พลไลฟ์สไตล์ด้วย หรือว่าท่านใดที่อยากจะมาเป็นลูกค้าของช่างไก่ยังรับอยู่นะครับ หรือจะโทรสอบถามช่างไก่ได้ที่ศูนย์ เก้า สาม สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า ห้า หก หนึ่งนะครับหรือว่าจะมาดูที่อู่ก็ได้นะครับเพียงแค่ท่านเข้าไปที่ Google Map นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าอู่ช่างไก่ วังดินนะครับ Google Map ก็จะขึ้นต่อจากนั้นท่านก็จะขอเส้นทางมาได้เลยนะครับแต่ว่าทางเข้าอู่ช่างไก่ก็จะประมาณนี้นะครับเข้ามาในป่านิดนึงนะครับ ของดีย่อมอยู่ในป่า <laughs> ก็เรียกว่าไก่ป่านะ โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับอีกครั้งหนึ่งกับพรรธน์พลไลฟ์สไตล์ไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ อี พี นี้พรรธน์พลไลฟ์สไตล์สวัสดีครับ